PEAK เนี่ยเป็นเจ้าที่มีความเข้าใจนักบัญชีค่อนข้างสูง เพราะว่ามันถูกเขียนมาด้วยนักบัญชีด้วยกันเอง เขาเข้าใจแนวคิดของนักบัญชี ผมนะครับพมรพลธรรมธารนานะครับ ชื่อเล่นชื่อโนนนะครับ เป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีนะครับ ชื่อว่า บริษัทนาวาสำเภาทองจำกัด อันนี้เป็นหนึ่งในเครือของวิระกรุ๊ปสำนักงานบัญชีเนี่ยมาประมาณตั้งแต่แบบ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วตั้งแต่อายุอากงอาม่าผมนะฮะ พยายามปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีปัจจุบันในการทำบัญชีต่างๆนานา เราเนี่ยมุ่งเน้นไปที่บริษัทที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ เราก็จะรองรับพวกบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพต่างๆนานานะครับ คือยังไงเนี่ยเราก็รับอยู่ที่ประมาณ ห้าหกร้อย บริษัทอยู่แล้ว แต่ว่าคราวนี้ ในส่วนนั้นเนี่ยมันก็จะมีคละๆกันไป คือเราตั้งใจที่จะรับธุรกิจที่เกิดขึ้นใหม่ ความเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการทำงาน แล้วก็ประกอบกิจการของเขา ตัวเราเองก็เลยต้องพยายามเหมือนกับว่าพัฒนาตัวเองในด้านของการเทคโนโลยีในการจัดทำบัญชีค้าเราเนี่ยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่กรุงเทพ แต่ว่าตัวสำนักงานเราอยู่ขอนแก่น ซึ่ง มันก็เลยเป็นอะไรที่เป็นการพิสูจน์ถึงการทำงานทางด้านบัญชีที่เราบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในพื้นที่เดียวกัน เราก็ยังสามารถที่จะทำงานทางด้านเอกสารความละเอียดการตรวจสอบทุกอย่างยังเป็น scale standard แบบเดิม การทำงานมันไร้ขอบเขตมากขึ้น อย่างว่า main ธุรกิจของเราก็คือการรับทำบัญชีเนาะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเองเนี่ยเราก็มี partner ที่เป็นเรื่องของการสอบบัญชีทำได้หมดทุกอย่าง คุณเข้ามามีไอเดียอยากจะทำธุรกิจ ขอแค่คุณมีไอเดียมา เรื่อง regulation ต่างๆ นานา คือเราจัดการให้ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานทะเบียน การจดจัดตั้ง การเริ่มให้คำที่ปรึกษา การวางระบบ แล้วก็รวมถึงการนำโปรแกรมต่างๆ เข้ามาเพื่อประกอบให้ธุรกิจคุณไปได้เรื่อยๆ ห้า ห้าหกปีได้แล้ว คือตอนนั้นน่ะ มีทาง PEAK เข้ามาติดต่อ ก็ต้องยอมรับตามตรงว่า PEAK เนี่ยเป็นเจ้าที่มีความเข้าใจ นักบัญชีค่อนข้างสูงเนาะ เพราะว่ามันถูกเขียนมาด้วยนักบัญชีด้วยกันเอง เพราะฉะนั้นเขาจะเข้าใจวิธีการทำงาน และที่สำคัญจริงๆ คือเขาเข้าใจแนวคิดของนักบัญชี ซึ่งแนวคิดของนักบัญชีเอาจริงๆมันจะแตกต่างกับแนวคิดของคนปกติทั่วไป อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโปรแกรม PEAK มันก็เลยกลายเป็นว่าเราเป็นช่วงการทดลอง แต่ปรากฏว่าหลังๆจากนั้นคือเราพยายามที่จะให้ลูกค้าเราเนี่ยใช้มันบ่อยขึ้นเยอะขึ้น แล้วก็รวมถึงพนักงานเราเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบธุรกิจที่ใช้ PEAK เราค่อนข้างชอบมากคือหนึ่งคือมันเป็นโปรแกรมที่เป็น web-based เนาะเพราะฉะนั้นไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไป install หรือทำอะไรกับเครื่องคอมใคร เราสามารถที่จะทำงานที่ไหนก็ได้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นโปรแกรมที่เราไม่จำเป็นต้อง install กับอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ที่เมื่อกี้บอกคือการทำแบบ drill down หรือ tagging ทั้งหลายแหละ คือเวลาเราบันทึกบัญชีเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราจะตรวจยังไงล่ะ มันถึงจะง่าย การบันทึกบัญชีทั่วไปเนี่ยเวลาเราตรวจโหเราต้องไปนั่งเรียกมาเป็นแบบยาวปืดแล้วก็นั่งไล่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 ดูอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ PEAK เนี่ยเวลาเราตรวจเนี่ยเราใช้ระบบเหมือนกับเป็น audit test เองได้เลย เข้าไปเช็คเป็นรายการแล้วเราก็แค่คลิกเข้าไปในแต่ละจุดของมันที่เราอยากจะเข้าไปตรวจสอบ เราก็จะรู้แล้วว่าเอออันเนี้ยน้องเขามีการบันทึกถูกไหมเข้า category ถูกไหมทำ grouping ถูกไหมอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือชอบมาก ผมอยากให้ลองเปิดใจดูก่อนเนาะเปิดใจดูก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเราก็ต้องยอมรับไปตามตรงว่าโลกเรามันก้าวไปข้างหน้า การที่เรายังจะมานั่งทำงานในระบบแบบเดิม แล้วก็รอให้มันรันหายแล้วก็ตายจากไปแล้วเราค่อยมาปรับตัวเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างอยากจะช้าเกินไป ไปตามโลกแล้วกันเออเนาะโอเค
Friend of Business peak account dot com.